StepGeek Podcast วันนี้นะคะ เราขอนำเสนอในเรื่องราวของประวัติมือถือสมาร์ทโฟน LG นะคะ วันนี้ทุกคนน่าจะได้ข้อมูลที่สามารถฟังเพลินๆได้ และนี่คือเสียงที่ทุกคนคุ้นเคยนะคะ จาก StepGeek ของเราถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว intro มา การก่อตั้งและยุคบุกเบิกของ LG นั้นต้องเริ่มต้นกล่าวไปถึงในช่วงบริษัท LG Electronics นะฮะก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 1958 เลยทีเดียวนะฮะโดยใช้ชื่อว่า Lucky Gold Star ในประเทศเกาหลีใต้นะฮะโดยตอนแรกเนี่ยยังเน้นไปในการผลิตกลุ่มของเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ LG เนี่ยชื่อของเขาเนี่ยคือ Lucky Gold Star นะฮะแต่ว่าปรับเปลี่ยนชื่อเป็น LG เนี่ยเพื่อให้จำง่ายขึ้นในตลาดโลก ซึ่งในจุดเด่นของ LG เนี่ยเราคงไม่สามารถปฏิเสธได้ถึงเรื่องราวของดีไซน์ที่ล้ำหน้า และก็เทคโนโลยีแปลกใหม่มากๆ หลายต่อหลายอย่างกันเลยทีเดียว LG นั้นเปลี่ยนผ่านเข้าสู่ยุคของโทรศัพท์มือถือเนี่ยก็เป็นการเข้าสู่ยุคของดิจิทัลนะฮะแล้วก็ LG เนี่ยก็เริ่มมีชื่อเสียงในตลาดมือถือเนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆ นั่นเองนะคะความท้าทายและก็นวัตกรรมใหม่ๆนะคะที่ทาง LG นั้นต้องทำการต่อสู้กันนะคะก็คือการแข่งขันในตลาดที่ตอนนั้นเนี่ยมีการแข่งขันที่สูงมากๆนะคะแล้วก็มีผู้เล่นรายใหญ่นะอย่างโนเกียโมโตโรล่าและซัมซุงนั้นเป็นผู้นำอยู่ในตลาดนะคะและ LG เนี่ยก็พยายามที่จะสร้างความแตกต่างด้วยการนำเสนอนวัตกรรมใหม่ๆขึ้นมา ความพยายามในการสร้างเอกลักษณ์ของ LG เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่เด่นชัด และก็โดดเด่นมากๆของทาง LG เลยก็ว่าได้นะคะไม่ว่าจะเป็นการออกแบบดีไซน์ที่มีความแปลกใหม่ฟีเจอร์ต่างๆที่ล้ำหน้ากว่าใครและไม่เหมือนใคร LG สำหรับนดุจนะฮะเป็นมือถือที่มีฟีเจอร์เยอะที่สุดในโลกแล้วก็ว่าได้นะฮะมือถือเขาเนี่ย UI ของเขาเนี่ยใส่สารพัดอย่างเข้าไปแบบมหาศาลมากๆเลยทีเดียวนะคะไม่มีวันพูดหมดได้ ถ้าทำรีวิว ROM ของ LG นี่ต้องใช้เวลาอย่างน้อยหลัก 2 ชั่วโมงนะฮะมันเยอะจริงๆ แล้วก็ถี่ยิบมากทำให้ LG ที่เป็นโทรศัพท์ที่สำหรับเราเนี่ยมีความซับซ้อน แล้วก็มีความโดดเด่นมากๆ ในเรื่องของฟีเจอร์ที่แปลกใหม่นะฮะและแน่นอนเรื่องราวของดีไซน์เป็นเรื่องราวที่ไม่สามารถมองข้ามได้ ทุกคนทราบไหมครับว่า LG เนี่ยมีอยู่โทรศัพท์ซีรีส์หนึ่งที่ขายได้ถึง 21 ล้านเครื่องกันเลยทีเดียวนะฮะนั่นคือ LG Series ไหนแต่ละคนอาจจะมองถึงซีรีส์อย่าง Lollipops นะคะที่มีความโดดเด่นในเรื่องราวของสีสันต่างๆ แล้วก็เป็น clamshell แบบบางนะฮะแล้วก็มีลูกเล่นอย่างไฟตรงฝาต่างๆนะฮะให้เราเล่นกัน แต่บอกเลยว่าไม่ใช่นะฮะมือถือรุ่นที่สามารถขายได้ถึงจำนวน 21 ล้านเครื่องจากการที่นดุจเช็คข้อมูลมานะฮะก็คือ LG Chocolate นะฮะเปิดตัวในปี 2006 ซึ่งเป็นโทรศัพท์แบบปุ่มกดนะคะปุ่มกดของทาง LG เขาในปี 2006 นะโหนี่ขายได้มหาศาลมากนะฮะแต่ว่าช็อกโกแลตที่เรารู้จักกันที่ Girl Generation เป็นพรีเซนเตอร์เนี่ยจะเป็นกลุ่มของ BL40 นะฮะอันนั้นก็จะเป็นความสวยงามแปลกใหม่เป็น bar type ที่โดดเด่นมากๆ คราวนี้เรามาพูดถึงเรื่องราวของยุคที่ก้าวผ่านเข้าสู่ช่วงของกลุ่มสมาร์ทโฟน Android กันบ้างนะคะ ตอนเป็น Android เนี่ย LG เนี่ยได้สร้างสิ่งที่นดุจเนี่ยสามารถเรียกได้ว่ามหัศจรรย์ให้กับโลกใบนี้เนี่ยไว้ได้หลายต่อหลายอย่าง แล้วก็ไม่คิดว่ามันจะมีแบบนี้เข้ามานะคะ การเข้าสู่ตลาดสมาร์ทโฟน Android เนี่ยต้องบอกว่าเป็นการปรับตัวนะฮะให้มีความสมัยใหม่ แล้วก็ให้ความสำคัญกับเรื่องของระบบปฏิบัติการ Android นะคะ LG เนี่ยเปิดกลุ่มสมาร์ทโฟน Optimus ขึ้นมานะคะ และทุกคนรู้ไหมว่า Optimus รุ่นไหนที่สามารถจำหน่ายได้สูงที่สุดเลยนะฮะในกลุ่มของ Optimus คำตอบก็คือ Optimus 1 นั่นเองนะคะ และเราเชื่อว่าคนไทยหลายๆ คนนั้นรู้จักกับ Optimus 1 เป็นอย่างดี เปิดตัวเมื่อปี 2010 และเป็น Android ที่ขายถึง 10 ล้านเครื่อง เป็น Android ที่ราคาถูกและดีที่สุดในยุคนั้นนะคะ ในยุคนั้นนะต้องบอกก่อน มาพร้อมกับสเปคนะคะ อย่าง Android Froyo นะ Frozen Yogurt นั่นเอง 2.2 นะคะ ซึ่งต้องบอกว่านานเหลือเกินนะคะ ขายที่ถล่มทลายกว่า 10 ล้านเครื่องนะคะ แล้วก็เป็นการทำให้ทุกคนรู้ว่ามือถือ LG นั้นกลายเป็นสมาร์ทโฟนเต็มรูปแบบจากรุ่นนี้เองนะคะ และแน่นอนว่าหลังจากนั้นยุคทองของสมาร์ทโฟนนั้นก็เข้ามาเรื่อยๆนะครับ LG ก็มีการสร้างมือถือต่างๆออกมามากมายนะฮะแต่ทุกคนรู้ไหมว่ามือถือที่สามารถเรียกได้ว่าเป็นการเปลี่ยนนะฮะให้ LG เนี่ยเป็นมือถือระดับบน แล้วก็เป็น flagship ที่คนนั้นให้ความสนใจไม่แพ้ยี่ห้ออื่นๆนั้น คือ LG รุ่น G2 นะคะ เปิดตัวเมื่อปี 2013 นะคะ โดย LG G2 นั้นสามารถสร้างยอดขายไปได้ประมาณ 3 ล้านเครื่องนะคะ โดยการปรับเปลี่ยนมาใช้ดีไซน์ที่อยู่ตรงปุ่มข้างหลังเครื่องนะคะ แทนด้านข้างก็คือเป็นสมาร์ทโฟนที่ไร้ปุ่มด้านข้างนะคะ แล้วก็มีปุ่มอยู่ด้านหลังเครื่อง เป็นเอกลักษณ์มากๆ อย่างที่เราได้พูดไปว่า LG นั้นสร้างเอกลักษณ์ให้กับโทรศัพท์ของตัวเองนั้นมากมายนะคะเหลือเกินจริงๆ LG G2 นะเป็นโทรศัพท์ที่มีดีไซน์ปุ่มอยู่ด้านหลัง และสามารถสร้างความน่าสนใจให้กับคนไทยและก็คนทั่วโลกได้อย่างมากมาย เพราะ LG G2 นั้นนะคะเป็นการเปลี่ยนภาพลักษณ์ของ LG ว่ามือถือเรือธงจะมีสเปคที่จัดจ้านและราคาที่อาจจะต้องบอกว่าตอนนั้นเนี่ยเปิดตัวครั้งแรกเลยเนี่ยอยู่ที่ราคา 17,900 บาทนะฮะอันนี้นะดุดอิงจากพันทิปที่ดุดไปหามานะ สมัยนั้นเนี่ย โอ้โห Snapdragon 800 นะฮะ รองรับ 4G แล้วก็มีกล้องที่สวยงามนะฮะ เรียคีย์ด้านหลังต่างๆ OIS กันสั่น โอ้โห แบบหลายต่อหลายอย่างนะคะ แต่ถึงแม้ว่า LG G2 จะทำไปถึง 3 ล้านเครื่องนะคะ แต่ทุกคนรู้หรือไม่ว่า LG ที่เป็น G Series ที่ขายดีที่สุดเนี่ย กลับไม่ใช่ LG G2 นะคะ แต่เป็น LG ที่ชื่อว่า LG G3 นั่นเองนะคะ ต้องบอกว่าด้วยอานิสงส์ของ LG G2 ที่สร้างสิ่งมหัศจรรย์เอาไว้มากมายนะคะ รวมถึงเรื่องสเปคราคาที่ถูกต้องนะคะ ในเวลานั้นต้องบอกว่าเป็น flagship killer เลยก็ว่าได้นะคะ ราคาไม่แพงแล้วก็สามารถทำประสิทธิภาพได้อย่างโดดเด่นนะ เราเชื่อว่า LG G2 อยู่ในใจหลายๆ คนแน่นอน และ LG G3 นั้นสามารถทำยอดขายไปได้ถึง 10 ล้านเครื่องนะคะ โดยโปรโมทว่านี่คือโทรศัพท์จอ 2K รุ่นแรกนะคะมาพร้อมกับ Laser Focus นั่นเองนะคะโดยราคาไทยเนี่ยเปิดตัวนะคะในปี 2014 นะคะก็คือปีถัดมานั่นเองด้วยราคา 29,990 บาท ซึ่งก็ยังถือว่าราคาเนี่ยไม่ได้โหดเกินไปนะคะในเวลานั้นแล้วก็ขายไปถึง 10 ล้านเครื่องกันเลยทีเดียวแต่ด้วย LG G3 เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นโทรศัพท์ที่ขายดีจริงๆแต่ก็เกิดปัญหาในการใช้งานเนี่ยหลายต่อหลายอย่างนะคะแต่ก็ยังไม่เท่ากับ LG G4 รุ่นต่อมาที่เปิดตัวในปี 2015 นะคะโดยยอดขายไปถึง 5-6 ล้านเครื่องเรียกได้ว่าความนิยมและความไว้ใจเนี่ยลดลงเกือบครึ่งหนึ่งนะคะเมื่อเทียบกับ LG G3 เนี่ยโดย LG G4 เนี่ยตอนนั้นมาพร้อมกับตัวเครื่องแบบจอโค้งที่ใช้ชื่อการออกแบบว่า Slim Arc นะคะตอนนั้นเนี่ยมันจะมาพร้อมกับช่วงของ LG G Flex ที่ออกมาก่อนหน้านั้นด้วยนะคะโดยตัว LG G4 เนี่ยก็จะมีซีรีส์ที่เป็นฝาหลังแบบหนังแท้ด้วยนะคะแล้วก็แบบพลาสติกด้วยซึ่งอันนี้เนี่ยในประเทศไทยของเรานะคะ LG G4 เนี่ยมีปัญหาถ้าดูจำไม่ผิดนะคะมันคือมีปัญหาเรื่องบอร์ดนะคะมีปัญหาเรื่องบอร์ดค่อนข้างเยอะทำให้หลังจากนั้นเนี่ย LG G5 นี่โอ้โหเรียกว่าความนิยมเนี่ยหายไปเยอะเลยทีเดียวนะคะดังนั้นที่ได้ดูไปหาข้อมูลมาเนี่ยเขาบอกว่ารุ่นที่ขายดีและมีอิทธิพลมากสุดของ Android ของ LG เนี่ยก็คือ LG G3 ซึ่งไม่รู้แหละว่าเป็นชื่อดีหรือชื่อเสียแต่ว่า LG G4 เนี่ยหายไปครึ่งหนึ่งแต่สำหรับนดุจเนี่ย LG ที่สร้างชื่อได้อย่างมหาศาลมากๆคือ LG G2 ทุกคนลองคิดดูนะคะ LG G2 เนี่ยขายได้3ล้านเครื่องแต่ LG G3 เนี่ยขายไปถึง10ล้านเครื่องโอ้โหอันนี้มันคือการก้าวกระโดด3เท่ากว่าๆเลยนะซึ่งถือว่าเยอะมาก ดังนั้นเราบอกทุกคนได้เลยว่าสำหรับนดุจเนี่ย LG G2 เนี่ยต้องบอกว่าเป็น turning point นะฮะหรือว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของ LG ที่ทำให้ LG นั้นได้รับความนิยมอย่างสูงมากๆในช่วงปี 2014 นะฮะแล้วก็ทำให้สมาร์ทโฟนของ LG ในหลายๆรุ่นรุ่นอื่นๆเนี่ยมียอดขายที่สูงขึ้นตามไปด้วย แล้วก็เริ่มถดถอยลงมาเนี่ยก็คือตั้งแต่ปี 2015 เป็นต้นมาเนี่ยค่ะเราเริ่มได้เห็นในสิ่งที่เรียกว่าจุดเปลี่ยนผ่านที่จากขาขึ้นสู่ขากำลังลงอย่างแท้จริงค่ะ และแน่นอนว่าซีรีส์ G เนี่ยสร้างชื่อให้มากมายนะคะแต่ว่า LG V Series เองเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวที่โดดเด่นนะในเรื่องของสเปค แล้วก็การใส่ในตัวของ Hi-Fi Quad DAC นะหรือว่าการฟังเพลงระดับ Audio File ที่มีคุณภาพสูงมากมายต่างๆนะคะรวมถึงกล้องต่างๆด้วย LG V30 เนี่ยเป็นมือถือที่ทางอินเทอร์เน็ตนั้นดูไปหามาบอกเป็นมือถือที่ได้รับความรักจากสาวกมากๆนะอย่างหลายๆคนเลยเพราะว่าสเปคเนี่ยต้องบอกว่าเสียงเทพจอสวยถ่ายวิดีโอได้ดีต่างๆ นานามากมายนะคะแต่สำหรับนดุจเองที่เคยได้ใช้กันไม่ว่าจะเป็น LG V10 หรือ V20 เองก็ตามแต่เนี่ยจะมีหน้าจอนะฮะแบบหน้าจอที่2อยู่ตรงข้างบนนิดนึงเล็กๆนะคะแล้วก็คุณภาพอย่าง Hi-Fi DAC เนี่ยต้องบอกว่าในปัจจุบันเนี่ยก็ไม่ค่อยมีคนให้ความสำคัญเท่าไหร่คือ LG เนี่ยเป็นโทรศัพท์ที่ให้ความสำคัญกับเรื่องเสียงค่อนข้างเยอะซึ่งจะแตกต่างจากตอนที่ vivo เนี่ยโปรโมทครั้งแรกก็เป็น Hi-Fi Phone แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ ปรับเปลี่ยนมาเป็นโทรศัพท์ที่เน้นกล้องเต็มตัวแล้วก็เรื่องไฮไฟก็กลายเป็นเรื่องรองไปแล้วก็ใช้ซอฟต์แวร์เข้ามาช่วยต่างๆแต่ว่า LG เนี่ยเป็นโทรศัพท์ที่มีกำลังขับในเรื่องของเสียงที่น่าสนใจมากรวมถึงรุ่นหลังๆเนี่ยใส่มาถึงระดับไฮไฟแบบ Quad DAC กันเลยทีเดียวนะฮะซึ่งไม่มีใครที่ทำได้โดดเด่นอีกแล้วในเรื่องของเสียงในยุคนั้นแต่ว่าก็ไม่เพียงพอที่จะตอบรับกับกระแสแฟนๆต่างๆมากมายที่อยู่ทั่วโลกได้ทำให้ตอนนี้เนี่ย LG เนี่ยก็เริ่มกลับเข้าสู่ในช่วงที่ต้องบอกว่ายอดขายเนี่ยเริ่มน่าเป็นห่วงแล้วก็ว่าได้นะคะ ทุกคนรู้ไหมว่ามันมีอยู่ช่วงเวลาหนึ่งที่ Nexus นะคะโทรศัพท์ที่ทาง Google เนี่ยอยากจะทำแต่ว่าตอนนั้นเนี่ย Google เนี่ยยังไม่มี Pixel นะคะจะมี Nexus ก่อนแล้ว Nexus เนี่ยเป็นการผลิตร่วมกันแบรนด์มือถือชั้นนำตอนนั้นมากมายไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของ HTC นะฮะคือที่เป็นของทาง Google จริงๆเลยนะอย่าง Nexus 1 เนี่ยก็เป็น HTC เนี่ยที่ผลิตให้ทางด้าน LG เองเนี่ยอย่างที่เราบอกว่ายุคทองของเขาเนี่ยมันก็มีเหมือนกันแล้ว LG ก็ได้รับความไว้วางใจจากทาง Google เนี่ยให้ผลิตนะโทรศัพท์ Nexus เนี่ยถึง2รุ่นต่อเนื่องกันมานั่นก็คือ Nexus 4 แล้วก็ Nexus 5 ให้กับทาง Google ซึ่งถือว่าเป็นยุคที่ทำให้เราเนี่ยรู้สึกเลยว่าโอ้โห LG เนี่ยไม่ธรรมดาจริงๆได้รับความไว้วางใจและเราก็เชื่อว่าแฟนๆหลายๆคนเนี่ยก็ยังขอให้กำลังใจกับทาง LG มาตลอดว่าเป็นโทรศัพท์ที่อยากจะให้กลับมาพังงาดได้อย่างยิ่งใหญ่นะฮะแต่ดูเหมือนว่า LG ยิ่งทำเนี่ยก็ยิ่งมีความแบบอินดี้มากขึ้นเรื่อยๆนะฮะโทรศัพท์ของเขาเนี่ยราคาสูงแล้วก็มีดีไซน์ที่แปลกใหม่แล้วก็มีฟีเจอร์ที่แปลกใหม่เนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆนะฮะณดุจเนี่ยก็เลยไปลองหาตัวโทรศัพท์ที่อาจจะถูกใจทุกคนแล้วก็อาจจะอยู่ในความทรงจำหลายๆตัวเนี่ยมาให้ทุกคนได้รำลึกแล้วก็คิดถึงกันนิดหน่อยนะคะ มือถือที่เราจะพาทุกคนไปรู้จักรุ่นแรกเนี่ยก็เป็นมือถือที่ดุจชอบมากๆเลยนะคะเป็นการใช้สมาร์ทโฟนสื่อสารผ่านด้านดวงตานะคะอย่าง LG Arca นั่นเองนะคะ LG Arca เนี่ยเปิดตัวในปี 2015 นะคะแต่นดุจไม่มีปัญญาซื้อในเวลานั้นนะคะโดยเปิดตัวที่ประเทศไทยเนี่ยคือ 10,000 กับอีก 900 บาทนะคะเป็นการเปิดตัวแบบมีความน่ารักใช้ดวงตาทุกคนดูมี 4 อันเขามีชื่อนะสีโยโย่โซ วุกี้นะคะแล้วก็เอกี้นั่นเองนะคะตรงนี้เนี่ยเป็นการสื่อสารผ่านดวงตา 4 อารมณ์นะคะบอกว่าโอ้มีความแบบน่ารักมากๆแล้วบอกเลยว่าไม่มีใครทำจนถึงวันนี้ก็ไม่มีใครทำเพราะมันเจ๋งเหลือเกินนะคะแล้วก็แต่ละตัวเนี่ยจะมี character ของเขาที่ต่างออกไปอย่างตัวสีชมพูเนี่ยโยโย่นะคะก็เป็นสาวน้อยที่ชอบกินแฮมเบอร์เกอร์อะไรอย่างเงี้ยนะคะชอบกินฟาสต์ฟู้ดอะไรเงี้ยกินน้ำอัดลมอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ต้องบอกเลยว่ามีความเจ๋งมากๆก็คือเป็นเคสนะคะที่ติดเข้าไปแล้วก็จะมีการแสดงผลของดวงตาออกมานะเพื่อสื่อสารทางด้านอารมณ์คุณคิดดูดิว่าความครีเอทีฟของเขาอ่ะมันสุดยอดขนาดไหนนะคะตรงนี้ต้องบอกว่าสุดยอดมากๆซึ่งตอนแรกเนี่ยก็มีข่าวว่าจะไม่จำหน่ายนะฮะใน ต่างประเทศด้วยจะขายได้ในเกาหลีแต่สุดท้ายก็แน่นอนมาถึงที่ประเทศไทยเราด้วยนะฮะแล้วก็ทำได้น่าตื่นตาตื่นใจแล้วก็สวยงามมากจริงๆนะฮะบอกเลยว่านี่รุ่นนี้ควรต้องคิดถึงแน่ๆนะสำหรับ LG อะค่ะ รุ่นต่อมานะคะเป็นการทำเรื่องราวที่น่าสนใจอย่าง LG Optimus 3D นะคะสมาร์ทโฟนจอสัมผัสจาก LG ที่เปิดตัวในงาน MWC เมื่อปี 2011 นะคะโดดเด่นด้วยการแสดงผลแบบจอ 3 มิตินะด้วยเทคโนโลยีที่ชื่อว่า Stereoscopic นะคะก็คือการดู 3 มิติได้โดยไม่ต้องใช้แว่นตานั่นเองนะคะจริงๆมีแบรนด์จีนที่เคยทำคล้ายๆอย่างนี้มันดูจำไม่ได้ชื่อแบรนด์ Super D หรือเปล่าหรืออะไรสักอย่างเนี่ยนะคะซึ่งมันเป็นแบบจอแบบ 3D นะคะเป็นการดูวิดีโอแบบ 3D ต่างๆได้แต่เราบอกเลยว่ามันก็ไม่ตอบโจทย์หรอกเพราะ 3D สุดท้ายแล้วอ่ะมันก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ต้องบอกว่ามีลักษณะที่มันดูแล้วไม่สบายตานะคะปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นว่าโทรศัพท์ในยุคทุกวันนี้เนี่ยปุ่มต้องน้อยเครื่องต้องบางนะคะใช้งานได้ง่ายมีความซับซ้อนน้อยลงอะไรต่างๆมากมายเนี่ยเราก็เลยได้เห็นถึงตัวของการทำโทรศัพท์ที่มันคล้ายๆกันไปหมดก็คือแบนๆเรียบๆง่ายๆในปัจจุบันไปเรียบร้อยนะคะนั่นก็คือเหตุผลว่าทำไม LG ที่มีการออกแบบแล้วก็ฟีเจอร์ที่แปลกใหม่เนี่ยอาจจะไม่ได้รับความนิยมมากมายสักเท่าไหร่นะคะแต่ว่าก็ทำให้เราได้เห็นถึงเทคโนโลยีแหละณตอนนั้นเรารู้สึกว่าการรีวิวมือถือเนี่ยมันมีความตื่นตาตื่นใจมากขึ้นเรื่อยๆนะเพราะว่ามันทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่ามันมีความแปลกใหม่เรื่อยๆในทุกครั้งที่ออกมาว่าจะมีอะไรแปลกใหม่แต่สุดท้ายแล้วปัจจุบันคนตอบรับอะไรที่มันง่ายๆก็อาจจะทำให้ตัวการออกแบบอะไรประหลาดๆแปลกๆแบบนี้เนี่ยไม่ตอบโจทย์ในปัจจุบันสักเท่าไหร่ค่ะและมือถือรุ่นต่อมานะคะก็คือ LG Wing นั่นเองนะคะมือถือรุ่นสุดท้ายของทาง LG นะคะโดย LG Wing เนี่ยโดดเด่นด้วยหน้าจอที่สามารถหมุนได้ถึง 90 องศานะคะแล้วก็มีหน้าจอที่ 2 ด้านล่างนั่นเองซึ่งยี่ห้อนี้เนี่ยก็ทำให้หลายๆคนเนี่ยเดินทางมารู้จักกับนดุจแล้วก็รายการ Step Geek ของเราด้วยนะคะเปิดตัวเมื่อปี 2020 นะคะและเป็นรุ่นสุดท้ายแล้วด้วยนะคะที่มีการเปิดตัวและนดุจก็ยังคงเก็บเอาไว้อยู่เพราะว่ามันคลาสสิกมากๆแล้วก็คงจะหาไม่ได้ง่ายๆนะสำหรับโทรศัพท์มือถือที่มีความน่าสนใจแบบนี้นะคะดังนั้นเราบอกเลยว่านี่คืออีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจมากๆจริงๆแล้ว LG เนี่ยมีเทคโนโลยีมากมายนะว่าจะเป็นกลุ่มของ LG G Flex ที่มีจอโค้งๆนะคะ LG Rollable เนี่ยก็เคยไปงานเปิดตัวที่โชว์นวัตกรรมเหมือนกันนะคะเป็น LG ที่จอเนี่ยสามารถยืดหดได้นะคะแต่ก็ไม่ถูกวางจำหน่ายซึ่งเราจะเห็นว่าช่วงนั้นเนี่ยจอพับจอยืดเนี่ยเริ่มเข้ามานะฮะ Oppo เองก็เคยทำตัวยืดได้หดได้อย่างนี้แหละแต่ว่าสุดท้ายก็ไม่ได้นำออกมาขายเหมือนกันน่าจะมีปัญหาเรื่องของแบตเตอรี่นั่นแหละเพราะว่า Oppo เองก็มีปัญหาแบตเตอรี่อยู่ได้ไม่นานสุดท้ายก็ไม่ได้พัฒนาต่อนะคะสำหรับตัวจอยืดได้หดได้ต่างๆนะคะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างง่ายๆละกันของ LG ที่คิดว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะยังรู้จักนะคะแล้วก็จดจำได้อยู่เรื่อยๆนะคะ กลยุทธ์ของ LG คือการสร้างความแตกต่างแล้วก็ออกแบบโทรศัพท์มือถือที่มีความโดดเด่นสวยงามนะคะมากมายโดยดีไซน์ต่างๆที่สามารถสร้างกระแสให้กับคนเนี่ยได้รู้จักกับมือถือเขาได้เยอะมากๆนะคะรวมถึงการร่วมมือด้านแฟชั่นนะคะมีการ collab นะคะร่วมมือกับแบรนด์หรูอย่าง Prada เปิดตัว LG Prada ในปี 2007 นั่นเองใครจำได้บ้างเป็นการผสมผสาน ระหว่างแบรนด์ที่เป็นเทคโนโลยีนะคะกับแบรนด์ที่มีแฟชั่นสไตล์ระดับสูงอย่าง Prada นั่นเองนะคะก็เป็นมือถือที่สร้างภาพลักษณ์ที่ทันสมัยแล้วก็ดูหรูหราให้กับ LG ในสมัยนั้นนะคะรวมถึง LG เนี่ยยังมีอีกหลายๆรุ่นที่สร้างชื่ออย่าง LG Lollipop นะคะก็คือเป็นมือถือฝาพับที่โดดเด่นและก็มีสไตล์มากๆเลยทีเดียวนะคะ การเดิมพันของ LG กับ Android เนี่ยก็ดูจะประสบความสำเร็จได้มาเรื่อยๆนะคะแต่ว่าก็มาถึงจุดเปลี่ยนผ่านที่หลายๆอย่างเนี่ยเริ่มไม่ประสบความสำเร็จในเชิงพาณิชย์มากสักเท่าไหร่นะคะและแน่นอนนะคะความท้าทายและก็การปิดฉากธุรกิจมือถือของ LG เนี่ยก็เริ่มเข้ามาในยุคที่ต้องบอกว่าสมาร์ทโฟนจากแดนมังกรอย่างประเทศจีนเนี่ยมีการเข้ารุกตลาดด้วยราคาที่ถูกกว่าเยอะมากๆนะคะแล้วก็มีสเปคที่แรงนะคะราคาที่เหมาะสมนะคะการแข่งขันที่ทวีความรุนแรงขึ้นในตลาดสมาร์ทโฟนเนี่ยทำให้ LG เนี่ยเผชิญกับความยากลำบากมากๆในการรักษาตำแหน่งทางการตลาดและก็ส่วนแบ่งการตลาดนะคะความพยายามในการสร้างความแตกต่างของ LG ต่ออย่างต่อเนื่องมาหลายๆ ครั้งเนี่ยก็ไม่สามารถสร้างยอดขายที่ประสบความสำเร็จได้ในเชิงพาณิชย์นะคะแล้วก็การขาดทุนสะสมในแผนกของโทรศัพท์มือถือแล้วก็นำไปสู่การยุตินะคะการผลิตและจำหน่ายโทรศัพท์ในปี 2021 เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากๆสำหรับแฟนๆ หลายๆ คนเลยก็ว่าได้นะคะมรดกและนวัตกรรมของ LG ที่ผ่านมายังคงอยู่ในใจเรานะคะยังทิ้งเอาไว้ให้กับอุตสาหกรรมโทรศัพท์มือถือได้เห็นว่านี่คือโทรศัพท์ที่มีความโดดเด่น และมีความแปลกใหม่และเท่ไม่เหมือนใครจริงๆนะคะมีอิทธิพลต่างๆที่อาจจะถูกนำไปใช้บ้างนะคะในยุคปัจจุบันกับมือถือแบรนด์อื่นในบางอย่างบางสิ่งนะคะในฐานะที่ LG เนี่ยเคยเป็นผู้เล่นสำคัญในรายหนึ่งนะคะถือว่าสร้างสีสันแล้วก็สร้างนวัตกรรมแปลกใหม่ให้กับตลาดโลกโทรศัพท์มือถือได้มากนะคะและนดุจเนี่ยเคยสนุกกับช่วงเวลาต่างๆของ LG มากๆเลยทีเดียวนะคะและ LG ก็ยังคงเป็นหนึ่งในแบรนด์ที่มีการใส่ความแปลกใหม่ในเรื่องของการท้าทายนะคะอย่างเช่น CPU ด้วย อย่างเช่นตัว NVIDIA Tegra เนี่ยสมัยนั้นเนี่ยมีไม่กี่แบรนด์ที่กล้าใส่มานะคะแต่ว่ามือถือ LG เองเนี่ยก็ใส่มานะคะสำหรับ NVIDIA แล้วก็เป็นสมาร์ทโฟนเครื่องแรกนะคะที่นดุจรู้จักกับ NVIDIA อย่างเป็นทางการนั่นก็คือ LG Optimus 2X นั่นเองนะคะก็เป็นการใช้ NVIDIA Tegra 2 นั่นเองนะคะเป็น processor แบบ Dual Core นะคะตอนนั้นนี่โอ้โหฮือฮากันมากปัจจุบัน 8 แกนกันเข้าไปแล้วนะคะแล้วก็มาถึงตัว LG Optimus 3D เองเนี่ยก็ใช้ CPU อย่าง TOMAP หรือว่า Texas Instrument OMAP 4 นั่นเองนะคะเราก็จะเรียกสั้นๆว่า TOMAP 4 นะ TI นั่นเองนะคะอันนี้เนี่ยก็มีความกล้านะที่จะลองอะไรใหม่ๆเยอะนะฮะแล้วก็ยังไม่เข็ดนะ มี NVIDIA Tegra 3 มาอีกใน LG Optimus 4X HD นะฮะอันนี้เนี่ยนดุจเป็นคนใช้เองแล้วก็บอกได้เลยว่าแบตเตอรี่ไม่เคยอยู่ถึง 1 วันเลยนะคะปวดหัวมากโปรโมทว่าโอ้โหมีประมวลผลกราฟิก 12 แกนแรงสุดๆนะอย่างนู้นอย่างนี้แต่ว่าสุดท้ายแล้ว LG Optimus 4X HD นี่สำหรับนดุจนี่ถือว่าเป็นมือถือที่ ร้อนนะแล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยหมดเร็วมากๆนะฮะวางขายเนี่ยเปิดตัวครั้งแรกในปี 2012 นะฮะช่วงนั้นนี่โอ้กลุ่มซีรีส์ Optimus เนี่ยยังอยู่นะแต่ว่า หลังจากนั้น G Series ก็เข้ามาเปลี่ยนแปลงแล้วก็ใช้ Snapdragon มากมายนะแล้วก็สร้างชื่อเสียงให้กับ LG ได้อย่างที่เราได้กล่าวไว้ตอนแรกนั่นเองนะคะแล้วเราอยากจะถามว่าทุกคนเนี่ยชอบอะไรนะคะในมือถือของ LG กันบ้างโทรศัพท์ต่างๆของ LG เนี่ยแสดงให้เห็นถึงความกล้าในการนำเสนอแนวคิดที่ออกนอกกรอบอย่างแท้จริงนะคะสำหรับเราเนี่ยเรายังเก็บโทรศัพท์มือถือ LG ไว้หลายๆรุ่นนะคะมากมาย LG Black LG Wing อะไรต่างๆเนี่ยในตลาดเพราะว่ามันเป็นการเก็บความทรงจำที่เจ๋งมากๆนะคะแม้ว่าในปัจจุบัน LG จะถอนตัวออกจากตลาดนี้ไปแล้วก็ตามแต่เราบอกได้เลยว่าความกล้าที่จะออกนอกกรอบของ LG นั้นจะอยู่ในใจของนดุจและก็แฟนๆของ LG ไปอีกนานเท่านานสำหรับวันนี้หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะโอยาสุมิค่ะ